เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ แม่ได้พูดถึง นะให้ลูกๆฝึกเข้าฌานหนึ่งให้ได้ก่อน ที่อยากจะเจอมโนมยิทธิเห็นนิมิตจิตตสังขารนะคะจากฌานสอง แม่ได้พูดไปหนึ่งคลิปแล้วว่าให้ลูกฝึกฌานหนึ่งให้ได้ก่อน ฌานหนึ่งก็คือเข้ามาอยู่กับลมหายใจให้ตั้งมั่นแน่วแน่ ให้เห็นภายในอยู่ตลอดเวลานั่นเอง เวลาลูกเริ่มสูดลมนะสูดลมเข้าไปยาวๆลึกๆนานๆนี่นะ กักลมไว้จิตสติเข้าดูตรงนั้นเลยนะเข้าดู ในร่างกายเรานั่นแหละดูลมดูเวทนาดูความรู้สึกอยู่ตรงนั้น เวลาเราหายใจออกจิตและสติจะตามออกมานะ ให้อยู่ใน ข้างในตลอดเวลาเลย จิตไปอยู่ทั่วร่างกายนั่นแหละนะไม่ต้องออกมานะลมหายใจก็ให้หน้าที่ของจมูกไป สูดลมกั้นลมปล่อยลมก็หน้าที่ของจมูกไป จิตและสติทำหน้าที่สำรวจตรวจตราสแกน เอ็กซเรย์ นะคะ แก้ปัญหาวิเคราะห์สังเคราะห์อะไรข้างในเราเลย นะคะจะทำแบบไหนก็แล้วแต่ จะเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่ภายในเลยแหละตั้งแต่กลางกระหม่อมศีรษะทั่วศีรษะทั่วใบหน้าทั่ว ร่างกายลงไปนะคะตามแขนไปถึงมือตามร่างกาย นะหน้าอกแผ่นหลังทั้งอวัยวะภายในให้ลูกอยู่อย่างนี้ ให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายในตลอดเวลาก่อน นะเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงเคลื่อนจิตเคลื่อนสติขึ้นลงขึ้นลงอยู่ภายในอย่าออกมา ให้ได้สักชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงแล้วลูกจะเข้าสู่ชั้นสองได้ง่ายขึ้น ฌานสองนี้เป็นฌานที่ลูกปรารถนาอยากจะเห็นโน่นเห็นนี่นั่นเองลูกมาปรารภกับแม่นะอยากเข้าฌานอยากเข้าฌาน ก็คือเข้าฌานที่สองเพราะมันจะเห็นมโนมยิทธิ เห็นสิ่งที่ร่างกายจิตใจปรุงแต่ง เห็นสิ่งที่เราสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติมันจะเห็นหมดเลย นะจะเห็นทั้งบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์มันจะเกิดดับเกิดดับให้เราเห็นตรงฌานสองนี่เอง โอ้ยมันจะเห็นอะไรมันเป็นอีก option หนึ่งเป็นฟังก์ชันหนึ่งเลยที่เราไม่สามารถจะเห็นในชีวิตปกติ เราต้องผ่านฌานหนึ่งก่อนนะลูกนะ สงบสงัดจากสิ่งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสภายนอกก่อน ทำให้จิตตั้งมั่นจิตแน่วแน่อยู่กับภายใน ให้เห็นการทำงานของสมอง การทำงานของกระดูกการทำงานของตับไตไส้พุง การทำงานของดินน้ำลมไฟนี่แหละเขาเรียกว่าอยู่ฌานหนึ่ง เห็นการทำงานของธาตุดินน้ำลมไฟมันเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลง เห็นการทำงานของความร้อน เห็นการทำงานของธาตุดินว่ามันอึดอัดขัดเคืองมันหนักมันเบายังไงนะเห็นการทำงานของธาตุน้ำนะคะธาตุเหงื่อ นะเห็นเลือด เห็นน้ำเลือดน้ำหนองเห็น น้ำเหงื่อน้ำลายน้ำมูกอะไรทั้งหลายนะ ทำปฏิกิริยาภายในตลอดเวลา เห็นธาตุลม ธาตุลมก็คือมันเคลื่อนไหวนะคะมันโยกมันคลอนมันอะไรทั้งหลายในร่างกาย ถ้าลูกเห็นอย่างนี้นะคะเรียกเห็นภายในนั่นแหละมันอยู่ฌานหนึ่งอยู่นะปฐมฌาน พอเห็นตรงนี้แล้วมันสงบจากภายนอกก็คือจิตไม่ส่งออกนั่นเอง พอเห็นธาตุต่างๆทำงานนะคะ นะตั้งแต่ศีรษะนะคะทั่วใบหน้าเนี่ยเห็นหมดทัดหน้าผาก คิ้วตาแก้มจมูกขมับ หู นะปากรูจมูกในฟันในโพรงปากโพรงฟันอะไรทั้งหลายเห็นความร้อนความเย็นเห็นมันบิดมันเบี้ยวเห็นมันเจ็บปวดรวดร้าว เห็นมันแบ่งเซลล์ผิดเห็นมันเจ็บเห็นมันคลั่นเนื้อคลั่นตัวเห็นโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย จะเห็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือเป็นขยายออกมากระจายออกมาอะไรก็แล้วแต่เห็นความเจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ทรมาน เห็นจิตใจที่มันโกรธมันหงุดหงิดขัดเคืองทั้งหลายนี่แหละ พอเห็นสิ่งภายในสงบสงัดหมดแล้วนะมันจะเข้าสู่ฌานสองทุติยฌาน เป็นฌานมโนมยิทธิฌานที่จิตของเราสร้างไว้ ฌานที่จิตตสังขารสร้างไว้ตั้งแต่อดีตชาตินะคะ จะเรื่องดีเรื่องร้ายเรื่องอะไรทั้งหลายมันจะพลูขึ้นมาจะพลั่งพลูขึ้นมานะมันจะอาจจะเป็นเรื่องถ้าเราทำดีมันก็จะเห็นเรื่องดีขึ้นมาไปวัดไปวาทานศีล สมาธิปัญญานะคะเห็นเหวโบสถ์วิหารเห็นวัดวาอารามเห็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอันนี้ทำความดีมา ถ้าเราไปเห็นภูตผีปีศาจเห็นยักษ์เห็นศัตรูคู่อาฆาตเห็นสงครามเห็นการฆ่าการแกล้งนะคะ เห็นความโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปวดหมดสติขึ้นมาพลั่งพลูขึ้นมาขณะที่อยู่ฌานสอง อันนี้เป็นคนที่ไม่รักษาศีลนั่นเองแต่ก็เห็นมามันจะเกิดขึ้นมาเพื่อจะดับไปนะมันจะชำระหนี้ให้เรานั่นเองอันนี้แหละเขาเรียกว่าเข้าสู่ฌานสอง โอ้มันบางทีมันจะเห็นทูต เทพเทวดาเห็นเมืองบังบดเห็น อินพรหมยมยักษ์เห็นพระพุทธรูปเห็นพระอรหันตสาวกทั้งหลายมันผุดขึ้นมานะ มันผุดขึ้นมาทุกอย่างเลยนะคะ จะเป็นภูตผีปีศาจหรือเทพเทวดาหรือมนุษย์มนามันเห็นออกมาในฌานสองนี่แหละเขาเรียกว่ามโนมยิทธิเกิดขึ้นที่ฌานสอง เป็นฌานทุติยฌานฌานภวังคจิตอยู่ในอุปจารสมาธิ เป็นสมาธิที่ลึกกว่าฌานหนึ่งคือคณิกะสมาธิคณิกะเนี่ยมันก็จะอยู่ฌานแค่ดินน้ำลมไฟที่เราเห็นนั่นแหละนะคะอันนี้มีประโยชน์นะ ฌานคณิกะสมาธิหรือฌานปฐมฌานเนี่ยมันจะกำจัดกิเลสให้เรานั่นเอง แต่ถ้าฌานสองแล้วถ้าเราไม่มีสติเข้มแข็งไม่มีสติแรงกล้ามันจะสร้างสังขารใหม่เลย ฉะนั้นผู้ที่อยากเห็นอยากรู้อยากเข้าฌานคือฌานสองนี่เอง แต่ถ้าเราต้องสร้างให้สติเข้มแข็งก่อนเอากิเลสออกให้หมดก่อนเข้าสู่ฌานสองแล้วมันจะไม่ปรุงแต่งนั่นเอง มันจะเห็นก็สักว่าเห็นนะรู้ก็สักว่ารู้ เห็นอะไรก็แล้วแต่มันก็จะสักว่าเห็นสักว่ารู้ มันเป็นโดยอัตโนมัติ มันไม่ใช่ว่าเป็นเพราะความอยากของเรานะ มันเป็นโดยธรรมชาติ automatic นะคะ automatic จิตของเราไปทำงาน automatic พอตะลุมบอลอะไรฌานสองมัน สังขารเก่าๆมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับมันหมดแล้วเนี่ย มันก็จะเข้าสู่ฌานสามมันเข้าสู่อัปปนาสมาธิ เข้าสู่ตติยฌานนะคะ ตติยฌานเป็นฌานที่สงบสงัดจากกิเลสทั้งหลาย เป็นฌานที่ดื่มด่ำในความสุข เขาเรียกว่าสุขสงบสงัดนั่นเองนะคะ เป็นฌานพรหมได้เลยนะคะฌานพรหมเลยนะคะ อยู่ในหลับ อยู่ในความหลับความสงบนะคะ จากการ นะ ตะลุมบอลกับฌานสองนะคะ ที่เราสร้างมาแล้วนั่นนะมันพอดับไปแล้ว มันจะเข้าสู่ฌานสาม จะเป็นเวลาไหนก็แล้วแต่จะเป็น1 ชั่วโมงต่อไปหรือ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง หรือเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนอะไรก็แล้วแต่ มันจะเกิดโดยอัตโนมัติให้เรานะ เราอย่าไปอยากเป็นอย่ามีความอยากนะอย่าเป็นความอยากให้มันเกิดอัตโนมัติ ให้มันเป็นอัตโนมัติแล้วมันจะเข้าสู่ความสัจธรรมความจริง จะเห็นฌานใดๆก็แล้วแต่ก็คือเห็นความจริงนั่นแหละ เห็นความจริงที่เราไม่ปรุงแต่งนั่นแหละ มันก็จะเป็นไปตามสถานีนะลูกนะ มันจะเกิดวิตกนะคะ วิตกวิจารเข้าสู่ฌานหนึ่งแล้วนะเกิดวิตกวิจารก่อนนะคะ จากนั้นก็เข้าสู่ฌานสองนะคะ เป็นมโนมยิทธิจิตตสังขารการปรุงแต่งของจิตของใจที่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติของเรามันจะพลั่งพลูขึ้นมานั่นเอง จากนั้นมันเช่า ฌานสองนี้เรียกว่าเป็นปีติเป็นนะคะ เกิดปลื้มปีติสุข เกิดความสว่างไสวโอภาส นะ มันจะเกิดวิปัสสนูกิเลสนะคะ15 ข้อนี่แหละไม่จำไม่ได้แล้วนะ โอ้มันจะมีสารพัดนะวิปัสสนูกิเลสนะอยู่ในฌานสองนะลูก ฝึกไปเลยเดี๋ยวมันจะเกิดเอง พอเกิดวิปัสสนูในฌานสองมันหมดแล้ว มันหมดฤทธิ์หมดเดชแล้วนี่แหละ เข้าสู่ฌานสามมันก็จะเข้าสู่ ตติยฌานเข้าสู่อัปปนาสมาธิดื่มด่ำในรสพระธรรมนะคะ หลับอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ หลับอยู่สักระยะสองระยะขณะสองขณะจิต นะพอหลับเสร็จแล้วมันชาร์จแบตเต็มที่แล้วจิตใจอิ่มแล้ว อิ่มในฌานที่สามแล้ว เขาก็จะเด้งออกมานะถอยออกจากอัปปนาสมาธิมาสู่อุปจารสมาธิในฌานที่สอง เพราะฌานที่สามนี้เขาจะเสวยในอัปปนาสมาธินะในตติยฌาน เป็นฌานดื่มด่ำนะคะฌานชาร์จแบตฌาน deep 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 อยู่ตรงนั้นนะคะ sleep deep อยู่ตรงนั้น นะ <laughs> จากนั้นนะคะพอเราเด้งออกมาสู่ฌานสี่ฌานวิปัสสนาเลยทีนี้เป็นฌานที่มีสติสัมปชัญญะเห็นรู้เห็นกิเลสทั้งหลาย มันเกิดดับเกิดดับพลั่งพลูออกมาในฌานสี่มันจะแตกต่างกับฌานสองนะคะฌานสี่มันจะเห็นสัจธรรมความจริงในสติสัมปชัญญะมันจะไม่เคลิ้มหลับมันจะไม่เข้าสู่ภวังค์ในฌานสี่นะ เป็นฌานสติสัมปชัญญะที่มันรู้เนื้อรู้ตัวแต่เห็นกิเลสเกิดดับเกิดดับ มันมีประโยชน์นะฌานสี่นี่ก็มีประโยชน์พอๆกับฌานหนึ่งเลย นะคะ มันจะมีประโยชน์พอๆกันเลย ฉะนั้นนะลูกก็ทำตามลำดับเลยนะฝึกฌานหนึ่งให้เข้าที่ให้เข้าถึงก่อน พอมาถึงฌานสี่แล้วเนี่ยจิตใจแก่กล้าเลยนะอินทรีย์ห้าพละห้าของลูกจะแก่กล้าในฌานสี่ เข้าสู่จิตที่เป็น เขาเรียกว่าจิตที่มีอะไรนะ มีกำลังนะเป็นมหาคจิตเลยนะจิตที่มีกำลังเลยนะโอ้จิตแก่กล้ามากจะชนะหมดเลยถ้ากิเลสมาจะตะลุมบอลเนี่ย ถึงแม้จะตะลุมบอลกับกิเลสเนี่ยนะแต่ว่าจะชนะนะเพราะว่าสติของเราเข้มแข็ง จิตเข้มแข็งสติเข้มแข็งกิเลสตัวไหนออกมามันแพ้เลย เหมือนพระพุทธองค์เนี่ย ที่ทำวิปัสสนาอานาปานสติวิปัสสนาอยู่ใต้ต้นโพธิ์น่ะนะ ในหนึ่งวันและหนึ่งคืนนั่นน่ะท่านอยู่ในฌานสี่นะ เป็นฌานที่มีสติสัมปชัญญะนั่นเองอาศัยลมหายใจนะเข้าสู่ฌานสี่นะ จึงชนะกิเลสชนะพญามารนะในอหัง พาหุงมหากา นะพาหุงมหากาที่เราสวดกันนะพาหุงสหัสนั่นนะ นั่นนะถ้าเราสวดตรงนั้นเราจะเห็นเลยว่ากิเลสตะลุมบอลมากมายในจิตใจของพระองค์ พระองค์ชนะมารเพราะว่ามีสติสัมปชัญญะในฌานสี่ ฌานที่รู้เนื้อรู้ตัวนั่นเอง ชนะมารด้วย นะ มารตัวไหนตัวไหนมาจะเป็นธิดามารนะคือกิเลสในจิตในใจนะกามตัณหานั่นเอง ชนะกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาในฌานสี่ในฌานที่ตะลุมบอล ในฌานสติสัมปชัญญะ นะหนึ่งวันและหนึ่งคืนที่พระพุทธองค์บรรลุธรรมนะคะประมาณตีสองตีสามของรุ่งของวันใหม่นะคะในวันเพ็ญเดือนหก ฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์นะเข้าสู่ฌาน นะทั้งหนึ่งสองสามสี่นั่นแหละพออยู่ในฌานสี่แล้วเราอยากจะเข้าฌานห้าหกเจ็ดแปดมันย่อมได้นะ มัน control ตนเองได้เลยนะเพราะว่าจิตมีกำลังนั่นเอง มีกำลังเจโตเจโตวิมุตติ สงบสงัด จาก กิเลสจากอะไรนะเพราะกำลังจิตกำลังใจที่อยู่ใน นะ ฌานนะฌานห้าหกเจ็ดแปดก็เข้าได้ฌานหนึ่งสองสามสี่ก็เข้าง่าย เพราะว่าเราผ่านชั้นหนึ่งมาได้แล้วนั่นเองนะคะต้องเข้มแข็งนะคะ มันจะยากตรงชั้นหนึ่งนั่นเองนะคะ ถ้าใครผ่านชั้นหนึ่งแล้วก็คือจิตเข้าสู่โสดาบันเลยแล้ว เพราะว่าสงบสงัดมีกำลังแก่กล้า มันจะเกลียดชั่วกลัวบาปมีหิริโอตปะ เป็น ธรรมของเทวธรรมนะคะ เข้าสู่หิริโอตปะเกลียดชั่วกลัวบาป ไม่ทำบาปทั้งที่ลับและที่แจ้ง ไม่ทำชั่วทั้งต่อหน้าและลับหลัง มันจะเกรงกลัวต่อบาปนั่นเองนะคะ ผ่านฌานหนึ่งได้แล้วจิตเข้มแข็งได้แล้วฌาน2 3 4 5สบายมาก นะเข้าสู่จิตอริยะขั้นสูงสุดต่อไปเลยเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสได้เลยนะคะ นี่แหละ นะลูกอยากเข้าฌานก็ต้องฝึกฌานหนึ่งขณิกะสมาธิเล็กๆไปก่อน เข้าสู่ปฐมฌานไปก่อนอยู่กับลมนั่นแหละ มันฟุ้งซ่านก็ให้เห็นมัน มันง่วงนอน มันง่วงเหงาหานอน มันโกรธ มันหงุดหงิดก็ให้เห็นมันนะคะ ผ่านชั้นหนึ่งให้ได้ก่อนนั่นเอง นะคะ พอจิตสติเข้มแข็งตั้งมั่นแล้วค่อยๆว่าฌาน2 3 4ไปนะลูกนะ นั่นแหละ นะบางคนมาฟังแม่แล้วหาว่าเพ้อเจ้อคนนี้นี่ไม่เคยเข้าฌานเลยนะคะ คนพูดอย่างนี้ ไม่เคยเลยขณิกะสมาธิก็ไม่รู้จักฌานหนึ่งก็ไม่รู้จัก เป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย เป็นคนที่ยังไม่มีสติสัมปชัญญะ เป็นผู้ที่จิตยังส่งออกตลอดเวลา หาเรื่องหาราว อันนี้จิตปุถุชนนั่นเองนะคะ มาบอกว่าเพ้อเจ้อ มาบอกว่า พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเลยนี่นะ ก็ขอให้จงกลับมาดูตนเองนะ คนที่พูดอย่างนี้ นะ ไม่มีประโยชน์หรอกนะคะ ไม่ต้องมาวิเคราะห์วิจารณ์แม่หรอก ลูกยังไม่ได้ปฏิบัติ ลูกยังไม่ทำเลยอย่ามาวิจารณ์นะคะ มันจะเป็นวจีกรรมนะคะ เป็นบาปต่อตนเองนั่นแหละ ทำให้ปิดกั้นสวรรค์ ปิดกั้นนิพพานนะ ผู้ที่มาประเมินเราเนี่ย เราปฏิบัติมาเอาเป็นเอาตายจนเข้าสู่ความตายมันไม่รู้กี่รอบ เอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยนะคะ ถึงสามารถจะมาพูดเรื่องนิพพานให้พวกลูกๆได้เห็นเนี่ย เราประกันตนเองเลยนะ ไม่ต้องมีใครประกันนะคะ เพราะเราฝึกหัดขัดเกลามาให้กิเลสดับก่อนนี่แหละ จึงจะพูด นะ พาคนอื่นปราบมารในตนเอง แล้วก็ปราบของเราเองมาก่อนนั่นเอง ฉะนั้น อย่ามาส่งจิตออกนะคะ ไม่งั้นลูกจะนะเสียเวลานะคะ เสียเวลา ยังไม่เข้าสู่จิตผู้ที่ห่างไกลจากกิเลสเลย อย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้เลยนะคะ จิตยังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจิตส่งออก ก็เข้าสู่แค่ปุถุชนนั่นเองนะคะ ฝึกตนเองให้เข้าสู่อริยชนก่อน ให้เห็นกิเลสตนเองก่อน แล้วลูกจะเข้าสู่ความอิสระของจิตได้ นะ ตัดมโนสังขารวจีสังขารกายสังขารได้ ลูกจะเข้าฌานหนึ่งได้เลย ขอให้โชคดีนะคะ เจริญงอกงามในธรรมค่ะ